Went extinct, huh? Pull up to your
นี้นะครับเรามาอยู่ที่นี่เลย Kraft kafe นะครับปิด 5 ทุ่มเลยนะครับถือว่าสำหรับคนที่ชอบบรรยากาศธรรมชาติสบายๆมันน่าจะแบบเขาเปิดไฟนะครับแล้วก็จะโอเคยังไม่จบแค่นี้นะ
Through the good, good, bad, ups and the downs.
เดี๋ยวเรามาพูดถึงอาหารกันดีกว่าว่าที่นี่เขามี signature อะไรบ้างนะครับไวน์ที่นี่ถูกคัดสรรมาอย่างดีนะครับ เฮ้ยดีอ่ะดีดี
You got me geeked up. Don't play humble, I know you a freak. Don't make them like you, they went extinct. Pull up to your trap to
สวัสดีครับเจอกันกับแม็กกี้อีกแล้วนะครับกับรายการ WSN Cafe ครับผมนะครับวันนี้นะครับเรามาอยู่ที่นี่เลย Kraft kafe นะครับก็คือเป็นคาเฟ่แนว loft นะครับก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบทั้งนั่งดื่มด้วยนะครับหรือมาดื่มกาแฟนะครับเพราะว่ากลางวันเนี่ยนะครับช่วงกลางวันเขาก็จะเปิดเป็นคาเฟ่อย่างนี้เลยครับแต่ว่าพอหลังจาก6 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับเขาจะเปลี่ยนทุกอย่างเลยครับสำหรับคนที่ชอบนั่งดื่มคนที่ชอบ hang out นะครับปิด5 ทุ่มเลยนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่นะครับอยู่บริเวณถนนนาคนิวาสแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าข้างในเนี่ยเขาจะมีอะไรโดดเด่นบ้างนะ ครับเดี๋ยวตามแม็กไปดูเลยครับ
You got me geeked up. Don't play humble, I know you a freak. Don't make them like you, they went extinct. Pull up to your trap to get my ring. That's on me. Hey, what's the problem?
และนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ชอบบรรยากาศธรรมชาติสบายๆโซนสวนโซน garden เอาไว้ relax พักผ่อนสูดโอโซนธรรมชาติเดี๋ยวแม็กกี้จะพาไปดูนะครับว่าข้างนอกจะเป็นยังไงไปกันเลย แต่ เห็นไหมครับนี่เลยเฮ้ยบรรยากาศดีมากเลยอ่ะแล้วเราคิดว่าถ้าเป็นช่วงกลางเวลากลางคืนอ่ะใช่ปะมันน่าจะแบบเขาเปิดไฟนะครับแล้วก็จะโอเคยังไม่จบแค่นี้นะครับจริงๆโซน garden มันจะมีหลายโซนมากจบโซนนี้แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูธรรมชาติในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับมีคลองไหลผ่านด้วยร้านนี้ไม่ธรรมดาจริงๆครับไปกันปะ
What's the problem? You say nothing but act like you got one. Act like you don't want me, I am not done. You play hard to get, but girl, I gotcha. I gotcha. Through the good, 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 bad, ups and the downs, I still be here.
นะครับเมื่อกี้เราพาไปดูโซนกลางวันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับว่ารู้สึกว่ามันเป็นบรรยากาศคาเฟ่ที่สบายเป็น private zone มากเลยนะครับเนี่ยพอหลัง6 โมงเย็นแล้วอะครับเขาก็จะเปลี่ยนบรรยากาศร้านเห็นไหมครับให้เป็นกลางคืนนะครับจะมีดนตรีสดมาเล่นนะครับจะเหมาะสำหรับสาย hang out ที่ชอบจิบไวน์ที่ชอบจิบค็อกเทลอะครับหรือเป็นการ meeting หลังจาก6 โมงเย็นจนถึงประมาณ5 ทุ่มเนี่ยครับผมสามารถมาใช้บริการที่นี่ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูแล้วกันว่าหลังจาก6 โมงเย็นเนี่ยเมนูเด็ดของเขาแต่ละเมนูอะครับจะมีอะไรบ้าง ไปชิมกัน ครับ เมื่อสักครู่นะครับแม็กก็พาไปดูบรรยากาศภายนอกร้านทั้งหมดแล้วนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงอาหารกันดีกว่าว่าที่นี่เขามี signature อะไรบ้างนะครับเมื่อต้นรายการบอกไปแล้วใช่ไหมครับว่าเขามีทั้งคาเฟ่นะครับผม standard ของคาเฟ่คือนี่เลยครับเค้กนะครับที่เป็น signature ของเขาเองนะเมนูแนะนำวันนี้นะครับจะเป็น Triple Violet ที่แม็กดื่มไปเมื่อกี้สำหรับการเติมความหวานนะครับ non แอลกอฮอล์นะครับสำหรับคนที่อยากเติมพลังชาร์จพลังงานให้กับตัวเรานะครับอันนี้แนะนำเลยเป็น signature คือรสชาติดีมาก อีกอันนึงนะครับที่อยากแนะนำนะครับนี่เลยไอ้เจ้าพิซซ่านี้เลยนะครับผมพิซซ่าหน้ากะเพรานะครับผมถือว่าเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อสำหรับที่นี่ใครมาทุกโต๊ะเนี่ยต้องสั่งนะครับที่สำคัญทานได้หลายคนด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าที่นี่เป็นร้านนั่งชิลอยู่แล้วใช่ไหมครับช่วงกลางคืนก็จะมีไวน์นะครับไวน์ที่นี่ถูกคัดสรรมาอย่างดีนะครับสำหรับโรงแรม5ดาวนะครับแล้วก็สำหรับที่ร้านนี้เท่านั้นนะครับผมเป็นเนี่ย red wine ด้วยนะครับรู้สึกว่าจะมาจากไหนเนี่ย มาจากฝรั่งเศสนะครับก็ถือว่าเป็นไวน์ชั้นเลิศนะครับผมสำหรับคนที่สายชิลเริ่มต้นแค่ 1,500 เท่านั้นเองอะถือว่าคุ้มมากเลยนะครับยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าเขาบอกว่าที่อันเนี้ยมันเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อใช่ไหม เฮ้ยมันน่าทานมากเลยว่ะ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตทาน เฮ้ยน่าทานมากๆเลยอ่ะ เดี๋ยวลองดูว่า เขาจะเป็นยังไงแล้วกันเนาะ คือเขาบอกว่าแทบที่เราจะไม่ต้องปรุงหรือว่าใส่ซอสเลยนะครับเพราะว่าความเข้มข้นของมันเนี่ยหรือว่าเครื่องของมันเนี่ยค่อนข้างโอเคอยู่แล้ว เฮ้ยดีอ่ะดีดี ขอลองชิมอันนี้แล้วกันของโปรดมากเลย ขออนุญาตนะครับ โอเค รสชาติดีไม่หวานมากนะครับเป็นรสชาติที่กลางๆแล้วก็ ตัวเนื้อเค้กเนี่ยค่อนข้างนุ่ม นะครับค่อนข้างนุ่มลิ้นนะครับอันนี้เป็นน่าจะเป็นช็อกโกแลตใช่ไหม เฮ้ยเป็น dark choc คือดีมากเลยอ่ะเธอ ดูสิ คือการตกแต่งจานอะไรเขาถือว่าค่อนข้าง เลิศ ดี สมคำล่ำลือจริงๆ นะครับ คือดีหมดเลยอ่ะ คือปกติเป็นคนชอบทานแบบไม่หวานมากก็ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์เลยอะครับ ถือว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็น mission ที่ complete มากเลยนะครับ อาหารเนี่ยให้10ให้10เลย ขนมก็ให้10เครื่องดื่มก็ให้10ราคาก็ให้10ก็ถือว่าราคาเป็นราคาที่ไม่แรง แล้วก็สำหรับเหมาะกับใครที่ชอบบรรยากาศที่ดูเป็น private zone นะครับ ก็คือเขาก็จะมีโซน private แล้วก็มีโซนธรรมชาติ เพราะฉะนั้นสายที่ชอบดื่มนะครับ สายที่ชอบความเป็นธรรมชาติ สายที่ชอบความชิคๆนะครับ หรือว่าความมีสไตล์เนี่ยแนะนำที่นี่ได้เลยนะครับ มันมีหลายโซนมากนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูในคลิปของเราแล้วกันนะครับ เราก็จะเห็นเลยว่า เรื่องของบรรยากาศต่างๆเนี่ยมันโอเคอยู่แล้วเนาะก็ฝากไว้นะครับ ถ้าใครอยู่แถวนาคนิวาสนะครับลาดพร้าว 71 เนี่ยไม่พลาดอย่าลืมที่ร้านนี้นะครับคราฟนะครับ ก็ถือว่าเป็น signature นะครับของถนนสายนี้เลยแล้วกัน ที่สำคัญเป็นคาเฟ่ที่ปิดดึกด้วยนะครับ ปิด 5 ทุ่มนะครับ มาได้เลยนะครับ ผมก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมหวังว่าทุกคนคง happy มากกับสิ่งที่ได้มาที่นี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ EP หน้ากับรายการ WSN Cafe นะครับสำหรับวันนี้ ไปแล้วนะครับ
You got me geeked up. Don't play humble, I know you a freak. Don't make them like you, they went extinct. Pull up to your trap to get my real. That's on me. Hey, what's the problem?